โอเค คำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง เอ อาร์ ซี ครับครึ่งวงกลม แล้วก็ A นะครับ ปุ๊บประมาณนี้ครับ เขียนส่วนโค้งนะครับคำสั่ง A นะครับ สมมติว่า สร้าง พี่นพสร้างเส้นมาก่อนเนาะ แล้วก็กด A จากจุดนี้ จุดนี้ จะสร้างไปทางไหนแกน x แกน y เป็นวงกลมเนาะ จะมี วงกลม สองจุดนะครับ วงกลมเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่วงกลมผู้ผิด สร้างเส้นโค้ง เป็นแบบ โปรเจคเตอร์เป็นองศาเนาะ ปุ๊บ สิบองศา นะครับ ก็ลองไปเล่นดูครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะ นะครับ นี่ครับ สร้างเส้นโค้ง ประมาณนี้ครับสร้างเส้นโค้ง ไปทำประตูโค้งอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะครับลืมบอก ก็คือ A ครับ จะมีไซส์ ไซส์ให้ให้กำหนดเหมือนเดิมวงกลมเนาะสักสาม ความโค้งของเขาก็จะ เนียน ความความที่เขาเป็นเส้นโค้งเขาก็จะเนียนขึ้น A ก็เป็น คำสั่งนะครับก็คือคีย์ลัด A นี่คือแบบสองจุดครับอ่าแบบสามจุด หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่ครับ สร้างเส้นโค้งนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ